รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับรายการเช็คอินถิ่นเหนือ EP นี้บอกไว้เลยนะครับว่าไม่มีเสียงโห่หิ้วจากการโหนสลิงจาก zipline ไม่มีเสียงการทอผ้า หรือการชมวัดวาอาราม หรือโบราณสถานต่างๆ แต่เป็นการมาสัมผัสธรรมชาตินะครับ ตามโครงการท่องเที่ยวธรรมชาติ วิถีล้านนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งครับ ผมอยู่ที่บ้านแม่สับปวดตำบลทาสบเส้าอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ตอนนี้คือการท่องเที่ยวทางธรรมชาติไม่เพียงแต่จะมาชมต้นไม้ ชมนกสัมผัสอากาศเย็นสบายอย่างเดียว เขาจะมีการจัดกิจกรรมวิ่ง แต่เป็นแบบวิ่งเทรลด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วเช็คอินถิ่นเหนือ EP นี้คุณผู้ชมห้ามพลาดนะครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบธรรมชาติและชอบออกกำลังกาย รับรองนะครับว่าเส้นทางถูกใจคนวิ่งเทรลอย่างแน่นอนครับ
คุณผู้ชมครับการออกมาสัมผัสธรรมชาติแบบนี้การแต่งกายต้องรัดกุมนะครับ รองเท้า กางเกง ขายาว เสื้อแขนยาว ใส่หน้ากากอนามัยอันนี้ขาดไม่ได้พกเจลแอลกอฮอล์มาด้วยแบบนี้ และนอกเหนือไปกว่านั้นครับผมเองเป็นคนที่แพ้แมลงเลยต้องพกอันนี้มาด้วย สเปรย์ป้องกันแมลง ป้องกันยุงที่จะมากัด อันนี้เวลาคุณผู้ชมออกมาเที่ยวก็อย่าลืมพกตัวนี้มาด้วยนะครับ รับรองปลอดภัยแน่นอนครับ
คุณผู้ชมครับการที่จะเดินป่าในครั้งนี้นะครับจะเที่ยวกันเองไม่ได้นะครับต้องให้คนในพื้นที่เป็นคนพาเราไปชมจุดต่างๆครับแนะนำคุณผู้ชมครับรู้จักกับพ่อหลวงทวิจิตนากาศ
ครับ
นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2บ้านแม่สะปวดนะครับและอีกท่านหนึ่งคือพี่แดงพี่แดงเป็นเจ้าหน้าที่พละศึกษาของที่ว่าการอำเภอแม่ทาสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คือจุดนี้จริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของการวิ่งเทรลเหรอครับผู้ใหญ่ครับ
ครับก็พอดีได้รับแจ้งจากทางอาจารย์มาก็ได้สำรวจพื้นที่ว่า
ครับ
จะ พากันวิ่งเส้นทางเส้นนี้ครับผม
ซึ่งเราไม่เคยจัดวิ่งมาก่อน
ไม่เคยครับไม่เคยมีครั้งแรกครับเนี่ยครั้งแรก
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับแต่ว่าปกติคือ
ครับผม
บริเวณแถวเนี้ยชาวบ้านเขาก็จะต้องมาหาของป่าอะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับก็มาช่วงหน้าหน่อไม้ก็มาหาหน่อไม้ข้าวหลามมั่ง
อ๋อ
หน้าเห็ดก็เห็ดเพาะไม่เยอะ
สงสัยผู้ใหญ่แม่สะปวดแปลว่าอะไรอ่ะคำว่าสะปวดอ่ะ
แม่สะปวดเดิมทีก็มันเป็นห้วยล้วปวดนะครับ
ล้วปวด
ครับ
ภาษาไม่ผมว่าคงไม่ใช่ภาษาเมืองแน่ๆหรือว่าใช่ภาษาเมือง
เมื่ อก่อนเมื่อปู่ย่าตายายมามันตอนนั้นมันมีช้างศึกของเจ้าแม่จามเทวี
อืม
เขาเคยเอามาฝากเลี้ยงไว้ที่ห้วยล้วปวด
ครับ
แต่เดิมทีก็เปลี่ยน ชื่อก็กลายเป็นแม่สะปวดลำตามลำน้ำอะครับผม
อ๋อลำน้ำที่เราเห็นอยู่จริงๆถ้าเป็นหน้าน้ำน้ำก็จะหลากใช่ไหมครับตรงนี้ครับ
น้ำหลากครับหลากรุนแรงมากครับรุนแรงมาก
อ๋อ เขาถึงจะเตรียมสร้างฝายใช่ไหมครับพี่แดงครับ
ใช่ ใช่อ่างเก็บน้ำครับ
เป็นอ่างเก็บน้ำแม่สะปวดอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่นี่คือคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีที่สุด ตั้งแต่ที่ทำรายการมาคือทั้งเรื่องของเส้นทางที่เราเดินทางมาเหมือนกับตอนนี้ที่เราจะเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรครับ
ครับกิ่วคอควายครับ
กิ่วคอควาย
ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ใช้เส้นทางปู่ย่าตายายมันเส้นทางเดิน
ครับ
เมื่อก่อนก็เข้าป่าเข้าอะไรก็ต้องผ่านตรงนี้ถ้าจะผ่านตามลำน้ำก็ทางจะอ้อมครับไกล แต่ทางนี้จะชันแล้วก็แคบนิดนึง
อืม
ครับก็เลยว่าเขาเรียกว่ากิ่วคอควายแต่ดึกดำบรรพ์แต่บ้านแม่สะปวดตั้งมาก็เรียกอย่างนี้มาตลอดครับผม
ครับจริงๆก็บอกว่าเส้นทางตรงนี้เหมือนเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ ที่คนลำพูนคนแม่ทาจะเดินทางไปลำปางเขาใช้เส้นทางตรงนี้เหรอครับ
ครับเป็นทางลัดทางติดต่อกันครับเนี่ยก็ ครับ
อ๋อเป็นเส้นทางที่คนสมัยโบราณเขาใช้สัญจรกันไม่ใช่เส้นทางปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่เมื่อก่อนมันไม่มีรถมีอะไรก็ต้องเดินลัดทางนี้ครับจะใกล้กว่า
ถึงไปโผล่ที่ตำบลเมืองยาวตำบลเมืองยาวก็ประมาณตรงกาดทุ่งเปียนครับคุณผู้ชมโซนนั้นเลยแล้วคิดดูว่ามันอยู่คนละจุดกันเลยอ่ะแต่ถ้าหากว่าเขาเมื่อก่อนเขาเดินเท้าก็จะไปโผล่ตรงนั้น
ครับใช่ครับ
เสียงหายใจเริ่มดังขึ้นแล้วครับ <laughs> คือเวลาจริงๆเวลาเขาวิ่งเขาจะวิ่งแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เขาไม่ได้วิ่งตามร่องใช่ไหมครับ
ถ้าวิ่งตามร่องมันจะล้มครับ มันการทรงตัวเราจะยาก
อ๋อ
ถ้าเดินนี่เดินสลับนี่จะง่าย ร่องนี้เป็นเฉพาะรถครับพี่
อ๋อร่องนี้คือสำหรับรถ
ครับ
โอ้โห
<laughs> เป็นเตียวเอีย
นี่นะครับต้องเดินแบบนี้
<laughs>
มันเดินง่าย
ต้องวิ่งแบบนี้ถึงจะง่าย รองเท้าก็ต้องแบบ เป็นรองเท้าที่เหมาะกับการเดินป่าด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ครับถ้าหากว่าช่วงน้ำหลากตรงนี้น้ำจะเยอะไหมครับ
เยอะครับขนาดเอวขนาดนั้นเราฝั่ง
โอ้จริงเหรอครับ
ครับโอ้โห
อ๋อ
มิดหัวครับน้ำห้วยสะปวดนี่แรงมากครับ
ครับ
แต่ว่าไม่มีที่เก็บเพราะว่าคืนสองคืนก็หมดเหลือแค่นี้ครับ
คือ อุ้ยนี่ทำอะไรกันอยู่ครับสวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่ครับ
หน่อไม้
อ๋อหน่อไม้ที่เราเห็นเขาไปหากันมา
หน่อไม้ ครับใช่ครับใช่ครับ
ผู้ใหญ่
เพราะว่าจะมี
เป็นหน่ออะไรครับ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าหน่อไม้ไร่ ครับไอ้อันนี้คือหน่อไม้ซาง
อ๋อมันคนละอย่างกันเหรอครับ
คนละอย่างครับ
ถ้ามันสั้นๆป้อมๆแบบนี้คือ เอาโอ้โหอันนี้สุดยอดอันนี้คือหน่อไม้ไร่
อ่ะไม่ซางครับ
อันนี้คือไม้ซาง
ครับ
เอากับข้าวมันต่างกันไหมครับ
ก็อันนี้จะรสชาติดีกว่าครับ
อันนี้เหรอครับ
ครับ
เอาไปทำอะไรกินได้ครับ
ส่วนมากก็ต้มแล้วก็แกงผัดยำได้อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ คือชาวบ้านเขาก็จะไปหามาแล้วก็มาล้างกันบริเวณจุดนี้
ครับ
คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นมานะครับว่าเห็นหน่อไม้แบบนี้แล้วคุณจะเอาไปทำอะไร มันมีอะไรบ้างนะครับเอาไปต้ม
ต้ม ผัด
ผัด ถ้า
ยำ
อันนี้คือเฉพาะสดนะครับแต่ถ้าหากว่าเอาไปดองก็จะเอาไปแกงได้อีกแบบหนึ่ง
ทำ หน่อไม้ดองก็ทำได้ครับ
คือเส้นทางที่เราจะวิ่งเทรลเนี่ยเป็นเส้นทางเดิมของชาวบ้านที่เข้ามาหาของป่าอยู่แล้ว
ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ซึ่งระหว่างทางเราก็จะเห็นแบบวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขามาหาของป่าหาเห็ดหาหน่ออันนี้คือต้องล้างก่อนส่งใช่ไหมครับ
ครับล้างก่อนครับ
คุณผู้ชมครับระหว่างที่นักท่องเที่ยวหรือนักกีฬาวิ่งเทรลมาเราก็จะได้เจอไฮไลท์สำคัญ ก็คือการเลี้ยงควายแต่นี่ไม่ใช่ควายป่าเขาก็จะมีเจ้าของของเขา
ไม่ใช่ครับ เป็นเจ้าของเขาครับ
แบบนี้ก็จะเป็นแบบสปา ควาย
สปา
คือควายเขาชอบโคลนนะพ่อใหญ่เนาะใช่ไหม
ครับใช่ครับผมใช่
ก็ต้องแบบ มีปลักแบบนี้ให้เขาได้แช่
มีปลัก
ครับแต่อย่าลืมนะครับว่าควายราคาตอนนี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับ
ครับใช่ครับ
ถ้าตีราคาประมาณเท่าไหร่พ่อหลง
ตัวขนาดนี้ก็ประมาณ50,000ขึ้นนะครับ 50,000 กว่าบาท
ก็ ตอนนี้คือ50,000คู่ละแสนนะครับ100,000 200,000 300,000 400,000 400,000เกือบ500,000ไปแล้วเฉพาะตรงนี้
ครับ
นอกจากจะได้เห็นควายที่เขาเลี้ยงกันแบบนี้แล้วเขาบอกว่าที่นี่มีช้างป่าด้วยเหรอครับ
มีครับมีครับเป็นช้างปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อ๋อ
ครับก็
คือ
ครับ
มีคนเลี้ยงไว้แล้วมาปล่อยอย่างเงี้ยเหรอครับ
มันเป็นของมูลนิธิครับมูลนิธิ เวลาช้างที่ดุร้ายเขาก็จะผูกไว้ช้างที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็จะปล่อยเข้าป่าฝั่งลำปูนและก็ลำปางครับ
แต่เขาไม่ทำร้ายเราใช่ไหมครับ
ก็ไอตัวที่มันดุดุเขาก็
เก็บไว้
เก็บไว้ครับ
อ๋อ
ครับ ไอตัวที่ดุดุเขาก็ต้องผูกไว้
ครับครับ
ถ้าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเขาก็จะมาปล่อยเข้าป่า
อ๋อแต่เราไม่ได้แบบเอามาเขามาใช้งานมาขี่อะไร
ไม่
ไม่มีครับปล่อย
อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
คือตามธรรมชาติไปเลยครับ
อืม
ไม่มี
เมื่อกี้เราเจอหน่อไม้แล้วของกินป่าแต่จริงๆแล้วต้นนี้มันก็จะมีของกินเหมือนกันใช่ไหมครับพี่แดง
ครับใช่ครับ เป็นต้นผลไม้ป่าครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
ที่ภาษาถิ่นเนี่ยเขาเรียกหน่วยบักคอแลนเนี่ยครับแต่ถ้า
บะ บะคอแลน
ครับ
ครับ
บะคอแลนหรือว่าเรียกว่าเป็นลิ้นจี่ป่ารสชาติก็คือเปรี้ยวๆอย่างนั้นเลยแหละ
มันมีต้นเปรี้ยวต้นหวานมันมีครับ
อ๋อเหรอครับ
บางต้นก็อร่อยแบบหวานหวานบางต้นก็เปรี้ยวอย่างนี้ครับ
ครับนี่
อ๋ออันนี้คือต้นมันเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่คือต้นครับใช่ครับ
แต่มัน
นี่แหละครับเขาถึงได้บอกว่าต่อให้ห้างดังที่บอกว่ามีครบทุกสิ่งอย่างอะ
ครับ
แต่ธรรมชาติในห้างดังไม่ได้มีให้เราได้สัมผัสกันนะครับฉะนั้นแล้วต้องออกมาเที่ยวกันครับ จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนวิ่งเทรลบอกว่าเขาชอบมากๆเพราะมีทั้งน้ำ
หิน
มีทั้งหินทั้งทรายใช่ไหมครับ
ครับครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างจริงๆคือเช็คอินถิ่นเหนือ EP นี้ก็ถือว่าเป็นเรามาก่อนที่จะมีการวิ่งเทรลนะครับฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมที่ดูและอยากมาวิ่งก็สามารถติดต่อทั้งพี่แดงหรือว่าผู้ใหญ่ได้
ครับผมได้ครับ
จริงๆคนแม่ทาหรือคนแม่สะโพดเขามีอาชีพทำอะไรกันครับผู้ใหญ่
ก็ส่วนมากก็ทำการเกษตรครับก็เป็นเช่นก็ลำไย
ปลูกลำไย
แล้วก็ทำนา
ครับ
ก็เสริมก็คือแกะสลัก
อ๋อ
มั่งครับอาชีพแกะสลัก
แต่ถามว่าจริงๆรายการผมเราเคยมาเช็คอินที่แม่ทาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่อันนี้ก็จะแตกต่างจาก EP อื่นๆเรากำลังดูว่าน้ำมันใสมากแล้วที่เห็นอยู่คือ เป็นสาหร่ายหรือคนทางเหนือเขาเรียกว่าเตา
เตาครับ
แต่นี่ยังกินไม่ได้ใช่ไหมผู้ใหญ่ครับ
ครับยังครับเดี๋ยวรอมันเยอะมันจะออกเขียวๆอย่างนี้ครับ
มันจะอ่อนกว่านี้ผมหน่อย
ครับ
ครับ
อ๋อตอนนี้คือมันกำลังเกิด
กำลังเกิดครับ
กำลังแบบเป็นอนุบาลอยู่ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับผม
ก็ไปเอาทำเป็นยำ
ยำเทา
เดี๋ยวนะ ยำเทา
ครับ
ใส่ มะเขือเปราะ
ใช่ใช่
ใส่น้ำปูอร่อยคุณผู้ชมต้องมาชิมกัน
เสือ <laughs>
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเป็น
ไอ้นี่ถ้าชาวบ้านเขาเรียกก็คือตาดน้อยครับ นี่ถ้ำ
อ๋อเป็นถ้ำเหรอครับ
ครับช่วงหน้าแล้งหรือว่าฝนฟ้าไม่ค่อยตกก็ทางหมู่บ้านก็จะมาเลี้ยงให้เจ้าที่
เหรอครับ
บอกว่าขอฟ้าขอฝนจะทำนาทำสวนทำการเกษตรนะครับ แต่มันก็
ลึกไหมครับ
ลึกครับแต่ว่าตอนนี้มันทรายเริ่ม เต็มขึ้นมานะครับก็กว้างพอสมควร
อ๋อ คุณผู้ชมแบบเสียงผมก้องๆเลยอ่ะ อันซีนมากคุณผู้ชมเราเจอถ้ำด้วย สะพานขาวทาชมพูเคยไปเช็คอินมาแล้ว ตลาดดอนแก้วแม่ทา ไปซื้อผักซื้อปลามาแล้วอุโมงค์ขุนตาลก็เคยไปถ่ายรูปหน้าอุโมงค์มาแล้วคุณผู้ชมครับแต่เขาบอกว่าถ้ามาแม่ทาไม่ได้มีที่ท่องเที่ยวแค่นี้เท่านั้นนะครับเขาบอกว่ายังมีอีกหลายที่ที่ควรจะต้องมาเช็คอินกันงั้นเดี๋ยวเราจะต้องถามคนในพื้นที่กันก่อนแล้วครับว่าถ้ามาแม่ทาแล้วควรจะต้องไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างแนะนำคนในพื้นที่เลยแล้วครับท่านนายอำเภอสมานกองแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็หัวหน้าไพฑูรย์ดอกพิกุลนะครับอันนี้เป็นนายสถานี คงจะต้องรบกวนแล้วครับทั้งสองท่าน หากว่าเอกหรือนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่แม่ทา นอกจากที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้ควรจะต้องไปเช็คอินที่ไหนบ้างครับนายครับ
ครับก็ที่แม่ทาเนี่ย มีส่วนที่เป็นธรรมชาติ
ครับ
กับส่วนที่เป็นสิ่งที่เป็นของที่สร้างขึ้นแต่ว่ามีคุณค่าธรรมชาติก็คือเรามีดอยขุนตาล
ครับ
ดอยขุนตาลก็ใกล้ๆกับที่อุโมงค์ขุนตาลแล้วก็มีที่
อืม
ไหลมาก็คือสะพานขาว
ครับ
ส่วนที่ตรงนี้ก็คือสถานีรถไฟแม่ศาลาแม่ทา
เขาบอกว่าตรงนี้คือเก่าแก่มาก
ชุมชนเก่าที่นี่คือชุมชนเก่าของคนแม่ทาเลย
ครับ คือนายครับสถานีตรงนี้ก็คือต่อจากสะพานขาวทาชมพู
ครับจากต่อจากสถานีทาชมพู
อ๋อ
แล้วก็สถานีศาลาแม่ทา
งั้นพูดถึงอายุอานามก็หลายปีแล้วสิครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
ครับหลายปีครับเกือบ100 ปีครับ
อืม คือเมื่อก่อนเวลาเขาเดินทางมาก็จะต้องเป็นจุดจอดจุดพักอย่างนี้ใช่ไหมครับที่นี่
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ครับ
ก็มีการค้าการขายแล้วก็ เป็นทางสัญจรหลัก ของชาวบ้านที่นี่ครับ
ครับ ซึ่งเมื่อก่อนถนนสายลำปางเชียงใหม่ยังไม่มี เขาก็ต้องสัญจรผ่านรถไฟเท่านั้นถูกไหมครับ
ใช่การเดินทางโดยรถไฟเนี่ยเป็นหลักเลย
เห็นว่าตอนนี้ทางนายอำเภอกำลังจะปรับปรุงบริเวณนี้ ให้เป็นแบบแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของคนแม่ทาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับก็ต้องเรียนทุกท่านว่าตรงนี้ก็คือที่ของการรถไฟ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ทางเทศบาลได้ทำข้อตกลงกับทางการรถไฟว่าจะทำเป็นสวนสาธารณะตรงนี้ก็สวนสาธารณะสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติให้คนออกกำลังกาย
ครับ
แล้วก็ด้านหน้าต่อไปเนี่ยก็เป็นชุมชนเดิมคือตลาดเก่า ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเอาของมาขาย
อืม
จำนวนมาก
คือเป็นย่านธุรกิจที่แบบคึกคักมากอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
ที่สำคัญคือว่าที่พื้นที่ของอำเภอแม่ทาเนี่ยไม่ใช่ที่ราบทั้งหมดมัน
ครับ
จะไล่ระดับลงมาเราจะอยู่มุมข้างบนแล้วก็มองมาก็จะเห็นท้องทุ่งนาที่ได้อีกบรรยากาศหนึ่งที่สวยงามนะฮะ
อืม ซึ่งถ้าหากว่ามาช่วงข้าวเขียวก็จะเขียวสวยงาม
ครับ
ถ้าตอนออกรวงก็จะเป็นสีเหลืองทองสวยงามอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วเนี่ย ก็จะหวนนึกถึงความหลังก็ยังมีคนเขามาเล่าให้ฟังว่ามาถามนายท่านนี้ว่าอยากจะกินไก่แดงทาชมพู
ครับ โอ้ยเมื่อก่อนเวลารถจอดปุ๊บไก่แดงอะไรก็ต้องมาเสิร์ฟมาขายบนรถไฟอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับไก่แดงน้ำพริกกะปิครับฮะจนเป็นสัญลักษณ์ ของแม่ทาคือแอวแม่ทานั่งรถไฟกินไก่แดง
โอ้ครับแอลแม่ทานั่งรถไฟกินไก่แดง
อ่า
ครับ
งั้นเอกได้แคปชั่นแล้วล่ะที่จะโพสต์ลงในเฟซวันนี้อันเดี๋ยวเราไปดูอาคารเก่าสักหน่อยไหมครับนายอำเภอครับว่า
<laughs> ดีครับ
มันมีมนต์เสน่ห์มีความขลังยังไงเนาะเผื่อจะได้เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของนักท่องเที่ยว
ครับ ได้ครับครับ
นายอำเภอครับจริงๆตรงนี้คือเขาบอกว่าเป็นอาคารเก่า
ครับเป็นบ้านเก่าของชุมชนที่นี่เขาขายของชำแล้วก็เขา
เป็นร้านเก่าเหรอครับ อ๋อ
ดูแลบ้านไว้เป็นอย่างดีนะครับเครื่องใช้เก่าๆก็ยังเป็นของดั้งเดิมเลยนะครับ
ครับ ซึ่งเราก็จะมีแนวทางปรับปรุงเป็นแหล่งท่องเที่ยวสวัสดี
กาน้ำ
ครับ
ครับขออนุญาตมาเที่ยวนะครับคุณแม่รัชนีใช่ไหมครับเอกมาสะดุดอันนี้ครับคุณผู้ชม
สวัสดี
อันนี้คืออะไรครับแม่
<laughs> กาต้มน้ำ
โอ้โห
กาต้มน้ำเหรอครับ
ค่ะ
ใหญ่มากไม่เอาจริงๆในอำเภอตอนแรกเอกนึกว่าเป็นบัวรดน้ำ
ใช่ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นแหละ
กาต้มน้ำ
อ๋อคือกาต้มน้ำเหรอครับ
ค่ะเป็นทองเหลือง
โอ้
ยังไม่ได้ขาย
ต้องไปทำอะไรอ่ะไว้ชงกาแฟอะไรเงี้ยเหรอ
เออต้มน้ำอาบค่ะสมัยก่อน
อ๋อต้อง
อ๋อ
มันมี
น้ำอาบ
ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับในอำเภอเราต้อง
ไฟฟ้าเนาะ
อ๋อครับ
ต้มแบบนี้
สมัยก่อนห้องมีไฟฟ้า
นะ อืมอืมอืม
ครับ เมื่อก่อนขายอะไรครับบ้านหลังนี้
ขายของชำค่ะเหมือนเดิม
ก็คือทุกสิ่งอย่าง
จ้ะ
อยู่ที่นี่หมดเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
อืม
คุณผู้ชมผมมาดูอันนี้เป็นใครนะครับ
อันนี้เป็นอาย
อ๋อเป็นพี่ชายคือเป็นใบประกาศนียบัตรสอบไล่หลักสูตรวิชาช่างวิทยุอิเล็กทรอนิกส์ของโรงเรียนโทรทัศน์วิทยา
อ่า
ท่านในอำเภอเคยได้ยินโรงเรียนนี้ไหมครับ
ไม่เคยได้ยินเลย
เอกไม่เคยได้ยินอ่ะ
อ๋
เขา
อ
อยู่กรุงเทพค่ะ
เรียน เหรอครับ
โทรทัศน์วิทยา
ตอนนี้คงไม่มีไปแล้วเนาะอันนี้แหละครับ
มังงา
โรงเรียนสอนออกแบบและตัดเสื้อ
อันนี้เจ้า
สบัน อันนี้คือแม่รัชนีเอง
จ้ะ
ปี 2511อ๋อคือเรียนจบแล้วก็มาอยู่นี่เหรอครับ
ตัดเสื้อเหรออืม
จ้ะเอออยู่นี่ก่อนแล้วถึงไปเรียนค่ะ
อ๋อ แล้วก็ไปเรียนกรุงเทพ เมื่อก่อนเขาเดินทางยังไงแม่จากลำพูนไป
เดินรถไฟอย่างเดียวค่ะ
นานไหมกว่าจะถึง
อืม
ก็คืนวันหนึ่งค่ะ
เหรอครับอ๋อก็ขึ้นรถไฟหน้าบ้านเราเลย
ด้านหลังนี่เขามีที่ลงไปข้างล่างด้วยได้นะครับ
อ๋ออันนี้เหรอครับ
นี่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 ปั๊บอันนี้ คุณพี่ไม่หลีอันนี้อะไรเอ่ย
เป็นหลุมค่ะเป็นหลุม
หลบภัยเหรอครับ
ค่ะคือเปิดเอาไว้เวลาไฟ
หลบภัยยังไงฮะ
ไหม้อ่ะ
ครับ
แต่ก่อนไม่มีดับเพลิงเนาะเราเอาของโยนลงไป
อืม
อ๋อ
แล้วก็ปิดฝาแล้วเอาทรายทับ
อ๋อ
กันไฟไหม้
เอกเข้าใจว่าเป็นหลุมหลบภัยสงครามโลก
ไม่ใช่
เก็บของเก็บของ
ไม่ใช่เนาะก็คือ เป็นการเตรียมการไว้ถ้าเกิดไฟไหม้เพราะเมื่อก่อนบ้านเป็นไม้ทั้งหลัง ใครทันบ้างอ่ะ <laughs> ดูดิ
ทันใช้
ไม่ทันเอกไม่เคยได้ยินอ่ะ อ๋อตราแมว ตราแมวคอกหมา แต่จริงๆมันจะมีแบบเป็นอาคารห้องแถวอยู่ใช่ไหมครับในอำเภอครับที่ตอนนี้เริ่มแบบว่ามีวัยรุ่นมาถ่ายภาพมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเช็คอินกันเดี๋ยวเราไปดูกันได้ไหมครับว่า
ได้ครับ
จุดที่เขามาถ่ายภาพอาคารเก่าเป็นยังไงครับ ยาสีฟันโซเล็กไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนนายอำเภอเคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคยได้ยินเลยครับ
โอ้
<laughs>
คุณผู้ชมดูป้ายโฆษณาแล้วดูร้านค้าตรงนี้เก่าไม่เก่าให้ดูจากรอยแม็กเย็บครับคุณผู้ชมนายอำเภอครับ
นะ พรุนทั้งฝาผนังเลย
คือพรุนไปเลยแต่ว่ามันคือเป็นมันกลายเป็นศิลปะไปแล้วครับนายอำเภอครับ
<laughs> อ๋อครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะวีโต้
ฮะ
วีโต้คุณภาพใหม่อยู่เสมอ วีโต้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ช่วยกันคิดนายอำเภอวีโต้คืออะไรครับ
เข้าใจว่าน่าจะเป็น ลูกกลิ้งอะไรดับกลิ่นสมัยเนี้ยนะฮะ
เลยครับ เดี๋ยวผมลองดูใน Google ก่อนนะ
<laughs>
วีโต้ สรุปแล้วคือนะคุณผู้ชมมันคือโรออน
อ่า <laughs>
วีโต้ไม่เคยได้ยินเหมือนกันสองอย่างแล้วนะครับที่เราไม่เคยได้ยิน
ครับ
ส่วนอันนี้ ผ้าอนามัยโมเดสอันนี้ผมยังเคยได้ยินอยู่
อันนี้ก็ ยังทันอยู่
ทำให้เมื่อก่อนทุกคนจะเรียกผ้าอนามัยว่าโมเดสทั้งที่มันมีหลายยี่ห้อเหมือนกับเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่ามาม่าแต่จริงๆมันคือยี่ห้ออื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเก่าเหมือนกันนะ
ฮะ
อันนี้ไม่มีแล้วน้ำยาล้างจานยี่ห้อนี้ อ๋อก็คือ พอมันอะไรเก่าๆมันก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะท่านนายอำเภอเนาะ
ครับ
ก็แวะมาเช็คอินมาถ่ายรูปตรงนี้ได้
คืออันนี้มันดูเหมือนเก่าแต่ว่ามันมีคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์ว่า
ครับ
ครั้งหนึ่งผู้คนเขาอยู่ที่นี่อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็เป็นศูนย์กลางในความเจริญของคนแม่ทา
ครับ
ครับ
ยังไงก็ตามมาถ่ายรูปกัน
ครับ
คือเสียดายเนาะเมื่อก่อนเขาไม่มีแบบมาบันทึกภาพอะไรไว้เราก็เลยไม่ได้เห็นภาพสมัยก่อนว่ามันแบบเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนแต่ฟังจากคนในพื้นที่เล่า ก็คงจะแบบคึกคักทีเดียวครับนายอำเภอบริเวณตรงนี้
ก็พยายามจะรวบรวมภาพเก่าๆไว้เนาะให้คนที่นี่เขา
ครับ
มีความทรงจำดีๆ แล้วก็อีกสักระยะหนึ่งก็จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปในอนาคต
ครับ
อาจจะเป็นตลาดเก่าชุมชนคนแม่ทา
อื
ต่อไปนะครับ
ม อ่ะแวะมาเช็คอินกันที่นี่อำเภอแม่ทาครับ